สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมและแล้วก็มาถึงวันที่รอคอยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวภาคตะวันออกทุกๆท่านนะครับที่ถามกันเข้ามาว่าปีนี้จะทะลุ 200 หรือไม่นะครับผมวันนี้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับไปสืบราคามาให้แล้วนะครับหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่หนองคล้านะครับรวมไปถึงที่เนินสูงด้วยนะครับผมตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นบางเจ้านะที่ผมสืบมานะครับแล้วก็พี่ๆที่ให้ข้อมูลมานะครับยุทธพงศ์อัปเดตมารวมไว้ตรงนี้นะครับหมอนทองจันทบุรีครับเริ่มต้นให้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ตามกันยาวๆครับพี่น้องครับ AB วันนี้นะครับผมวันนี้วันที่3 กุมภาพันธ์แล้วนะครับผม AB 200 บวกแล้วนะครับตอนนี้200 บวกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอัพให้อีกทีว่า200 เท่าไหร่เดี๋ยวคอมเมนต์เข้าไปนะครับ200 บวกABC ก็190 ถึง 200 เลยทีเดียวนะครับ 1.8 ถึง 5.5 กิโลกรัม ส่วนเกรดดีเนี่ยนะครับ105 บาทนะครับ1ถึง 1.4 กิโลกรัมตกไซส์รวมสวย 100 ถึง 110 นะครับส่วนเกรด C อยู่ที่ 130 นะครับผมนี่คือหมอนทองนะครับวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวคอมเมนต์ให้นะครับหมอนทองส่วนกระดุมนะครับ ABC 170 ครับ 1.5 กิโลกรัมขึ้นนะครับส่วนเกรด D ก็อยู่ที่105 บาทนะครับ1กิโลถึง 1.4 นะครับตกไซส์สวย 90 นะครับตกไซส์รวม 70 นี่คือกระดุมนะครับส่วนพวงมณีนะครับผม ABC 140 ครับ 1.5 กิโลกรัมเกรด D ก็อยู่ที่ 100 นะครับ1ถึง 1.4 กิโลกรัมนะครับชะนีหลายท่านก็ถาม ABC 120 ครับ 2-5 กิโลกรัมครับชะนีส่วนเกรด C ก็อยู่ที่ 80 นะครับ1ถึง 1.9 กิโลกรัมไว้คอแห้งนะครับเร่งเร้าให้นะครับเพื่อให้การรับชมออกมา ไปในทางที่ มีความสุขนะครับไม่ติดติดขัดขัดนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เสียงไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปทางภาคใต้หน่อยแล้วกันนะครับเห็นมีถามเข้ามาอยู่นะครับ AB 200 ถึง 235 เลยทีเดียวนะครับ220 ถึง 235 นะครับ2ถึง 5 กิโลกรัม ส่วน ABC เนี่ย225 นะครับ220 ถึง 225 นะครับ2ถึง 6 กิโลกรัมตกไซส์ลาดำ110 บวกนะครับนี่คือราคาของภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับหากฟังไม่ทันกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือราคาของภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยนะครับผมวันนี้yutthapong Chanal ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ